ใช่ผมนอนบนหน้าต่างแล้วเขาแบบยืนค่อมผมอยู่อะแล้วก้มหน้าลงมาแล้วบอกว่าถ้าถ้าเป็นภาษาเหนือเขาจะพูดประมาณว่ามาแล้วจะแย่อย่างเนี่ยประมาณเนี้ยครับ
แปลว่า
ก็คือมาแล้วทำไมอ่ะ
อุ้ย
ใช่มาแล้วแล้วจะทำไมอะไรประมาณเนี้ยครับ
สวัสดีทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้กับเล่าเรื่องผี intro มา และสำหรับเรื่องผีในสัปดาห์นี้นะครับเราก็อยู่คุณผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิมนะช่วงนี้เราไม่ได้แบบว่ามีแบบแขกรับเชิญเป็นดารงดาราเดี๋ยวว่างๆจะไปหามาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านในวันนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเนื้อเรื่องที่เขาส่งมาเนี่ยใช้คำว่าค่อนข้างน่าสนใจมากคนนี้เนี่ยแปลกกว่าคนอื่นเลยคือปกติเนี่ยเขาจะส่งมาแบบในเมลก็เขียนไล่ยาวมาเลยถูกไหมแต่คนนี้อ่ะเขาเขียนใส่ Word เว้ยแล้วก็แบบไล่ยาวมาใน Word พร้อมกับแปะโป๊ะอันเดียวอ่ะ เฮ้ยผมชอบอ่ะผมชอบอ่ะคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าเออเขาเขาแปลกดีอ่ะเออแต่มันแบบมันแปะอย่างเงี้ยมันแปะเป็น พี ดี เอฟ มาทำเหมือนส่งงานอาจารย์มากเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเจ๋งดีงั้นเอาเขาออกรายการดีกว่านะครับโอเคเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้านะครับก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าพร้อมหมดแล้วนะครับผมเข้าไปดูคลิปพร้อมกันเลยครับ ปุ๊บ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  โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อเบสนะครับอายุยี่สิบห้าปีครับผม
อ๋ออ้าวเฮ้ยรุ่นเดียวกันเลยนี่นาคุณเบสคุณรู้ไหมเนี่ยคุณเป็นคนที่แปลกมากไม่เคยมีใครเนี่ยส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แบบคุณมาเลยนะ
ผมกลัวตัวอักษรมันขยับอะไรพวกเนี้ย
โอ้โหลงทุนจัดจัดคุณเบสวันนี้เตรียมมาทั้งหมดกี่เรื่องครับ
มีสี่เรื่องครับ
สี่เรื่องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองหมดเลยป่ะครับ
ครับผมทุกเรื่องเลยครับ
โอ้อะมาไล่เรียงทีละเรื่องมาเลยครับผมเอางี้คุณเบสผมขอเรื่องที่หลอนน้อยที่สุดยันไปเรื่องหลอนมากที่สุดละกันครับ
เอิ่มอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวที่เราเจอเราก็หลอนมันทุกเรื่องอะครับ
อ่างั้นจัดไล่เรียงแบบที่คุณเบสอยากจะไล่เรียงให้ผมฟังเลยดีกว่า
งั้นไล่ไล่ตามจังหวะอายุไปเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะได้เลยครับผมโดยเรื่องแรกมีชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
เรื่องเรื่องที่หนึ่งนะครับไม่ใช่ตา ตอนเด็กๆอะครับพ่อแม่ของผมจะทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมซึ่งผมก็มีพี่สาวอยู่คนหนึ่งผมกับพี่สาวอะก็เลยต้องไปอยู่บ้านของตายายครับแล้วก็ที่บ้านของตายายนะครับผมขออ่าพูดถึงบ้านก่อนบ้านของตากับยายชั้นล่างจะเป็นปูนส่วนชั้นบนจะเป็นไม้ครับแล้วก็โดยส่วนตัวห้องนอนนะครับจะอยู่ชั้นบนก็คุณตาผมอะก็เสียไปแล้วด้วยเหลือแต่คุณยายครับผมอะเป็นเด็กที่นอนดึกทุกคนอาจจะก็จะขึ้นไปนอนก่อนผมทุกครั้งเพราะว่าตอนนั้นผมจะติดดูแบบพวกไอ้หนังตอนดึกๆของพวกช่อง มากสีอะไรพวกเนี้ยครับมันมีอยู่คืนหนึ่งครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคืนเดือนดับหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับเดือนมืดอะไรประมาณเนี้ยครับก็เหลือผมอะอยู่ข้างล่างคนเดียวผมนอนกับพี่สาวแล้วก็คุณยายในห้องห้องเดียวกันนะครับคือตอนแรกอะก็จะมีพี่สาวของผมอะอยู่ข้างบนอยู่ก่อนแล้วเพราะเขาจะนั่งทำการบ้านอะไรพวกนี้ของพวกเขานะครับและทีนี้คุณยายก็นั่งอยู่กับผมนะครับเนาะน่าจะสักประมาณห้าทุ่มครับของวันนั้นคุณยายของผมก็แบบอ่าขึ้นไปก่อนนะอย่าไปนอนก่อนแล้วก็รีบๆขึ้นมาอย่าเผลอหลับอะไรพวกเนี้ยครับคุณยายเขาก็บอกผมผมก็โอเคโอเคแล้วผมก็นั่นแหละครับพอพูดปุ๊บผมก็เผลอหลับไปครับแล้วแบบผมอะสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนนะครับเดินอยู่ข้างบนชั้นบนนะครับเพราะมันเป็นไม้นะครับเนาะถ้ามันมีคนเดินมันจะเป็นเสียงแบบเสียงไม้ลั่นนะครับเอี๊ยดเอี๊ยดอะไรพวกเนี้ยครับ
หืม เสียงเสียงคุณยายเดินหรือเปล่า
ใช่ครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นคุณยายแต่เขาเดินวนอยู่บนจุดที่ผมนั่งอะครับผมนั่งอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับแต่จุดที่เขาเดินวนอะคือบนหัวผมเลย
เออคือเดินแบบย่ำย่ำอยู่กับที่อย่างเงี้ยนะ
ครับเดินแบบวนเป็นวงกลมอะครับ
อุ้ย
ตอนแรกผมว่าเอ๊ะยายผมอาจจะออกมาดูผมหรือเปล่าเพราะผมยังไม่ขึ้นไปสักทีอะไรประมาณเนี้ย
เออเออ
แต่ว่าเขาอะเดินวนอยู่อย่างนั้นจนแบบผมแบบเริ่มไม่มั่นใจอะครับแต่ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าไงเราคิดว่าเป็นยายของเรา
เออฮะ
ผมก็เลยแบบโอเคงั้นก็รีบปิดทีวีแล้วก็ขึ้นไปดีกว่าเดี๋ยวยายจะมาแบบมาด่ามาบ่นใส่เราอีกอย่างเงี้ยครับผมผมก็เลยแบบปิดทีวีนะครับพอผมจังหวะที่ปิดทีวีครับเสียงเท้ามันก็หยุดทันทีเลยนะครับ
หืม
พอผมปิดทีวีปุ๊บเสียงเท้าก็หยุดลงหายไปเลยเหมือนแบบหายไปกลางคันอะทั้งที่แบบไม่เดินกลับไปทางไหนเลยอย่างเงี้ยครับ
กดปิดปุ๊บเสียงเท้าหยุดพร้อมกับทีวีเลย
ใช่ครับ
เออแปลกว่ะ
ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็เลยแบบรีบปิดไฟชั้นล่างให้หมดแล้วก็วิ่งขึ้นข้างบนจังหวะที่ผมวิ่งขึ้นข้างบนนะครับแปลกมากเลยครับผมไม่ได้ยินแม้แต่เออแม้แต่เสียงการแบบปิด ประตูบิดลูกบิดการอะไรพวกเนี้ยครับปกติมันจะเราจะต้องได้ยินบ้างนะครับเนาะถ้ามีแบบมีใครออกมานอกห้องแล้วก็กลับเข้าไปอย่างเงี้ยครับแต่นี่คือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแบบชั้นบนก็เงียบไม่มีใครเลยเพราะทุกคนเข้าห้องหมดแล้วผมก็เลยแบบโอเคไม่ได้คิดมากอะไรก็แบบกำลังจะเดินไปปิดไฟชั้นบนเนี่ยนะครับเพื่อจะเข้าไปในห้องนะครับเนาะจังหวะที่ผมปิดไฟอ่ะ
อืม
หมามันหอนแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าตาของผมอ่ะเสียไปแล้วแล้วก็ห้องนอนที่ผมนอนรวมกับพี่กับยายครับมันอยู่ติดกับห้องของตาครับคือแบบประตูห่างกันแค่หนึ่งวาผมก็รีบเดินเดินไปในจังหวะที่ผมกำลังจับประตูลูกบิดอ่ะที่อยู่ข้างห้องตาครับเพื่อเปิดกลอนของห้องตาครับมันลั่น
อืม
แกลกแล้วมันก็สไลด์เปิดออกอะครับถ้าปกติกลอนมันลั่นก็คือมันอาจจะร่วงหล่นลงแบบเหมือนที่เราเปิดเปิดแบบบิดลงเฉยๆครับแต่อันนี้คือมันเป็นกลอนแบบต้องบิดลงแล้วก็สไลด์ออกอะครับสไลด์ออกไปด้านข้างอะมันเปิดแล้วมันสไลด์ออกไงครับซึ่งห้องตาไม่มีใครนอนนะครับในจังหวะนั้นผมก็อืมไม่น่าใช่มั้งอะไรประมาณเนี้ยครับ
คือไอ้ประตูที่มันเลื่อนออกนี่คือจากห้องตาถูกไหม
ใช่ครับซึ่งอยู่ข้างห้องที่ผมกำลังจะเข้าไปตอนนั้นผมก็แบบเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วก็เลยแบบรีบปิดประตูเข้าห้องเลยดีกว่าจังหวะเข้าไปแล้วก็ผมก็นอนนอนลงผมเป็นคนนอนริมสุดนะครับจังหวะที่ผมนอนอยู่ผมก็แบบคิดๆอยู่ว่าหรือว่าจะเป็นตาผมก็เลยบอกว่าเออถ้าเป็นตาจริงๆอ่ะก็อย่ามาแบบมาหลอกหลานเลยอะไรพวกเนี้ยครับ
อุ้ย อ่าเรากลัวอ่า
ใช่แต่ในจังหวะที่ผมกำลังคิดอยู่ครับมันมีเสียงเดินอีกครั้งครับอยู่นอกห้องหน้าประตูเลยครับเนี่ย
อืม อุ้ย
มันเดินวนนะครับ
เออตอนนั้นตอนนั้นคือทุกคนในบ้านคือนอนหมดแล้วรวมถึงเราด้วยถูกเปล่า
มันเดิน ใช่ ยังครับ ผมยังไม่นอน แต่พี่กับยายที่อยู่ในห้องอะครับนอนไปแล้ว
ไม่มีใครนอกจากนี้แล้วถูกไหมในบ้าน
ครับผม ไม่มีแล้ว
โอ้โฮ
แล้วบ้านแบบเขาก็เดินวนครับ
อ้อๆๆๆ
เดินวนไปวนไป อย่างเงี้ยครับ มันทำให้ผมนอนไม่หลับอะครับ ประสาทจะเสีย แต่ในจังหวะที่ผมกำลังว่า อื้อฮือ เราเจอเรื่องแบบอย่างงี้คนเดียว อย่างงี้ครับ ก็แบบมีมือด้านข้างมาสะกิดผมอะครับ ก็คือมือของคุณยาย แล้วผมก็หันไป ปรากฏว่าแบบพี่กับยายผมอะก็ยังตื่นอยู่
อ้าว
ใช่ เหมือนเขาอะได้ยินด้วยเหมือนกันน่ะครับ
เออๆๆๆ
เออ ใช่ ทีนี้ทุกคนก็มองหน้ากันนะครับว่า อันนั้นคือเสียงของใคร อย่างเงี้ย หลังจากนั้นแบบคุณยายก็แบบกระซิบว่า "เออ นอนเถอะ" เงี้ย แล้วคุณยายก็แบบเหมือนหันไปสวดอะไรสักอย่างครับ ใช่ ๆ ผมก็เลยแบบโอเค งั้นก็ ตอนนั้นก็กลัวด้วยครับ
นอนก็ได้ อืม
อา ก็เลยแบบตัดสินใจนอนดีกว่า แต่ในจังหวะนอนครับ ผมไม่ได้พูดออกไปนะ แต่ความคิดของผมอะ จิตของผมอะ มันคิดประมาณแบบว่า "ใครอะ ถ้าแน่จริงก็มาหาสิ" อะไรประมาณเนี้ย
โอ้โฮซ่าเสียด้วยเออๆ
ใช่ ผมไม่ได้พูดออกไปนะ แต่จิตมันคิดไปแล้วอะ ผมก็ไม่คิดอะไรก็หลับไป แล้วทีเนี้ยมันเหมือนมีคนอะครับมาลูบตรงขาเราอะ
เฮ้ย
เขาก็มาลูบตรงขา ผมก็แบบสะบัด ๆ ออก เงี้ยครับ ทีเนี้ยเขาเปลี่ยนจากลูบมาเป็นกระตุก
เฮ้ยกระตุกผ้าที่เราห่มเนี่ยนะ
ใช่ครับ กระตุกขาเลยครับ จับตรงขาผมเลย
เฮ้ย
เขา กระตุกขาผมเลย
เฮ้ย เออ
ผมก็เลยแบบลืมตาขึ้นมา แต่ไม่ได้ลุกนะครับ แค่ลืมตาครับ
เออ
มันเป็นเงาดำ ๆ เลยครับ เป็น ผมรู้เลยว่ามันเป็นรูปคนนะครับ
โอ้โฮ
ยืนค่อมตัวผมอยู่
โอ้โฮไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ตื่นจริงๆเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าผมนอนเปิดหน้าต่างครับ
อื้อฮือ
ใช่ ผมนอนเปิดหน้าต่าง แล้วเขาแบบยืนค่อมผมอยู่อะ แล้วก้มหน้าลงมาแล้วบอกว่า ถ้า ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาจะพูดประมาณว่า "มาแล้วจะเยียะหยัง" เงี้ย ประมาณเนี้ยครับ
แปลว่า
ก็คือ ม มาแล้วทำไมอะ
อุ๊ย
ใช่ มาแล้ว แล้วจะทำไม อะไรประมาณเนี้ยครับ
เฮ้ยอย่างงี้ก็แสดงว่าไม่น่าเป็นตาเราเปล่าเพราะถ้าเกิดเป็นตาเราเขาไม่น่าทำอย่างงี้ไหมอะ
ใช่ ใช่ แล้วผมก็เหมือนสะดุ้งตื่นอะครับ แล้วมันก็เช้าเลย แล้วผมก็คิดว่า "อ้าว เมื่อคืนเราฝันเหรอ?" ใช่ เพราะจังหวะการสะดุ้งตื่น คือเหมือนเราก็ยังนอนอยู่ แล้วแบบลืมตาขึ้นมาอีกทีก็เช้าแล้ว อย่างเงี้ยครับ
อ้อ
ผมไม่แน่ใจว่าผมช็อกจนสลบ หรือผมแบบฝันไปจริง ๆ เรื่องเมื่อคืน เงี้ยครับ
เราได้ไปเช็กที่ขาแล้วเปล่าว่ามีรอยกระตุกหรือมีอะไรไหม
อา มันต่อจากนี้แหละครับ
อาๆ
ผมอะก็เลยแบบ อะ ลุกไปจะ ล ไปล้างหน้าแปรงฟันเพื่อไปโรงเรียนนะครับเนาะ พอผมเปิดประตูออกไปนอกห้อง ผมก็เจอพี่สาวของผมอะกำลังนั่งรีดผ้าอยู่ รีดเสื้อผ้าครับ ผมก็ เออ เมื่อคืนน่าจะฝัน เพราะแบบทุกคนดูปกติมากเลย แต่ในจังหวะที่ผมกำลังจะเดินลงไปชั้นล่างอะครับ พี่สาวผมเขาก็บอกว่า "เมื่อคืนเนี้ยมันคืออะไรเหรอ?" อย่างเงี้ย
เออ
นั่นแสดงว่าผมไม่ได้ฝัน
ไม่ได้เห็นคนเดียวด้วย
ใช่ แล้วผมก็แบบถามพี่ผมอะว่า
เออ
"เมื่อคืนมีใครทำอะไรหรือเปล่า?" อย่างเงี้ย พี่ผมก็บอกว่า "เมื่อคืนน่ะมีคนน่ะมาตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน
อุ๊ย
" พี่ผมอะได้ยินก่อนเลย แต่ผมอะ
อ้อ
ซึ่งผมอยู่ข้างล่างนะ ผมไม่ได้ยินเลย พี่ผมว่ามีคนมาตะโกนเรียกหน้าบ้าน พี่ผมก็เลยเปิดประตูที่มันเป็น มันคือประตูชั้นลอยของบ้านผมอะ
อาๆๆ
เออ เปิดไปดูหน้าบ้านไงครับว่ามีใครมา อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ พี่ผมอะเปิดเข้าไป เออ เปิด เปิดออกไปดู แต่ก็ไม่เจอใครเลยครับก็เหมือนกับว่าเปิดให้เขาเข้ามาอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ่า กูไม่รู้เหมือนกันเลยแค่นี้
ใช่พี่ผมก็เปิดแล้วพอไม่เจอพี่ผมก็ปิดประตูอย่างเงี้ยครับแล้วพี่ผมพอทำพอทำการบ้านอะไรของเขาเสร็จเขาก็เข้าไปนอนแต่กลายเป็นว่าอ๋อคนที่เจอคนแรกคือพี่ของผม
คิดคิดว่าไอ้คนที่เราเจอกับไอ้สิ่งที่พี่เราเจอคือคนคนเดียวกันเหรอ
น่าจะใช่ครับเพราะว่าพี่ผมบอกว่าเขาอะได้ยินเสียงคนเรียกอะตั้งแต่สามทุ่มละ
อืม เรียกยังไงลักษณะยังไง
เรียกเป็นประมาณบอกว่าเออเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยอย่างเงี้ยครับ
พูดวนๆอยู่เงี้ยเหรอ
ใช่คำเดียวเลยแต่เป็นพี่ผมอะก็นึกว่าเป็นน้ามาหา
อือ
ก็เลยแบบเปิดประตูไปเพราะก็นึกว่าคนรู้จักกันนะครับเพราะว่ามันเป็นชนบทนะครับเนาะมันก็ต้องเป็นคนรู้จักกันถึงจะมาในเวลาแบบกลางค่ำกลางคืนเนี่ยใช่กลายเป็นว่าอืมเขาไม่ใช่ตาผม
อ๋อ อุ๊ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยเรื่องนี้น่ากลัวว่ะชอบชอบชอบใช้ได้ว่ะอ่ะโอเคอันนี้คือตอนเด็กนะเรื่องถัดไปต่อไปอันนี้เกิดขึ้นตอนอายุเท่าไหร่ครับเรื่องต่อไปเนี่ย
ครับผม อันนี้ตอนมหนึ่งครับ
อืมอ่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงและเกิดขึ้นที่ไหนครับ
ครับเรื่องนี้ชื่อเรื่องบ้านเช่าสุดหลอนนะครับ ตอนขึ้นมหนึ่งครับผมย้ายบ้านย้ายบ้านไปใกล้ๆกับบ้านหลังเก่านะครับเพราะว่าหลังเก่าเหมือนเขาจะแบบทุบทิ้งสร้างใหม่อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ด้วยความที่พ่อกับแม่ของผมเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับเนาะก็กลายเป็นว่าบ้านหลังนั้นอะมีผมอะอยู่คนเดียวซึ่งพี่สาวผมก็ขึ้นมหาลัยเขาก็ไปเรียนต่ออย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่าพ่อกับแม่ผมเช่าบ้านหลังนั้นอะไว้ให้ผมอยู่เพียงแค่คนเดียวผมขออธิบายบ้านก่อนนะครับบ้านผมจะเป็นเป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงจากพื้นประมาณเอ่อครึ่งเมตร
ครับ ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็มีสี่ห้องนอนมันก็เรื่องมันเกิดขึ้นอันนี้มันมันจะเป็นแบบเรื่องสั้นๆต่อกันเลยนะครับเพราะว่าแบบหนึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบเร็วมาก
อืม
เรื่องแรกคือเรื่องเสียงตอนแรกอ่ะผมอ่ะนอนห้องใหญ่ห้องใหญ่ก็คือห้องของพ่อกับแม่เพราะว่าห้องนั้นจะมีแอร์เพราะว่าพวกท่านไม่ได้อยู่ไงครับผมก็เลยเอาไปอาศัยนอนห้องนั้น
อืม
เนี่ยขณะที่ผมกำลังนอนอยู่มันมีเสียงเดินนะครับเดินวนรอบบ้าน
อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับมันเป็นเสียงแบบเดินเหยียบหญ้าที่แห้งๆครับตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นพวกหมาพวกแมวผมก็เลยตบหน้าต่างอะเพื่อไล่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่กลายเป็นว่าเหมือนเราไปบอกจุดอะว่าเราอยู่ห้องนี้
อืม
จากที่เขาเดินวนรอบบ้านเขามาเดินวนอยู่ตรงหน้าต่างอย่างเดียวเลยครับนั่นคือเอ๊ะแรกของผมอะใช่เหรอมันไม่น่าใช่หมาใช่แมวแล้วล่ะอันเนี้ย
อุ้ย อันนี้คือเดี๋ยวก่อนนะบ้านเป็นบ้านสองชั้นหรือชั้นเดียวนะ
เป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงจากพื้นประมาณครึ่งเมตรครับ
อ่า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 
หลังจากเดินวนนะครับเนาะจากเดินวนผมก็แบบใจเสียแล้วอะแต่อีกใจหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคน
ก็หมาแมวแหละเออคง
เออหมาแมวหรือไม่ก็เป็นคนอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบเปิดผ้าม่านนะครับเพื่อดูเพราะว่าหน้าต่างมันจะเป็นหน้าต่างกระจก
อืม
แล้วมันจะมีโครงเหล็กแล้วก็จะเป็นผ้าม่านปิดเงี้ยครับผมก็เลยเปิดผ้าม่านไปดูอะเพื่อดูว่ามันคืออะไรแต่พอเปิดไปไม่เจออะไรเลยครับไม่มีแม้แต่แบบการวิ่งหนีของพวกหมาพวกแมวไม่มีแบบอะไรเลยตอนนั้นก็เริ่มแบบช็อกละว่าแล้วเมื่อกี้มันเสียงอะไรอ่ะผมก็เลยรีบปิดผ้าม่านแล้วแบบรีบนอนนอนต่อเหมือนกับผมอ่ะนอนนอนหลับไปละแล้วทีเนี้ยมันเป็นเสียงเคาะประตูมาอีกหนึ่งรอบทำให้ผมตื่นขึ้นมามันเป็นแบบเคาะเบาๆอะครับที่หน้าบ้านเพราะว่าประตูหน้าบ้านก็เป็นประตูกระจกนะครับมันก็จะเคาะแบบก๊อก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 เนี่ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก๊อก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 ผมก็ใครมาเวลานี้ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูตีสาม
อุ้ย ไม่ใช่ปกติแล้วล่ะ
ใช่ครับ แต่ที่มันมาหนักกว่านั้นคือมันมีเสียงมาด้วยครับ
เสียงนั่นคือ
ประมาณแบบว่าไงนะ มีใครอยู่ไหม อะไรประมาณนี้ครับ เป็นเสียงแบบผู้ชายอายุแบบเยอะ ๆ หน่อยครับ เป็นแบบคุณลุง อะไรประมาณเนี้ยครับ เขาเรียกวนแล้วก็เคาะแบบเบา ๆ อะครับ หน้าบ้านผม ผมก็เลยแบบใครมาเรียกอะไรตอนนี้ ก็เลยจะออกไปดู แต่ไม่เปิดไฟนะครับ เพราะแบบผมกลัวว่าแบบเป็นโจร หรือเป็นอะไรพวกเนี้ยครับ
อือๆ ๆ ๆๆ
ผมก็เลยจะแอบแบบเปิดประตูไปดูว่าใคร แล้วก็ในมือก็ถือโทรศัพท์ไว้เผื่อแบบ ถ้าแบบเขาพยายามจะงัดเข้ามาผมก็จะโทรแจ้งตำรวจ ผมก็แง้มประตูดูครับ จากที่ดูนะครับ ไม่มีใครอยู่หน้าประตูเลยครับ แต่มีเสียงเคาะกับเสียงพูดอยู่หน้าประตู
ก็ยังมีอยู่อีกเหรอ?
ใช่ มันเคาะอยู่ แต่ไม่มีเงาคนอยู่หน้าประตูอะครับ
เฮ้ย เราเปิดไปแล้วก็ ก็ยังไม่มีเหรอ?
ไม่มีครับ แต่มีแต่เสียงเคาะกับเสียงพูดว่า "มีใครอยู่ไหม ก๊อก ๆ ๆ มีใครอยู่ไหม?"
อุ๊ย
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบ อ้าว ม่านบังหรือเปล่า อะไร ไม่ใช่ครับ บ้านผมอะอยู่ติดกับถนน และไฟจากถนนอะมันจะส่องเข้ามาทางบ้าน ใช่ไหมครับ ซึ่งเงาก็ต้องตกกระทบกับหน้าต่าง แต่ไม่มีเลยครับ ผมนี่ต้องค่อย ๆ แบบปิดประตูอะ เข้าใจไหมครับ เหมือนแบบไม่อยากให้เขารู้ว่าเรายังอยู่ในบ้านอะ
อือ ๆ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 
ค่อย ๆ แบบลงกลอนห้อง แล้วค่อย ๆ นอน อย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ แต่พอผมแบบพยายามทำให้เงียบนะครับ เหมือนเขารู้อะครับ เขาตามมาตรงหน้าต่างตรงหัวนอนครับ แล้วมาเคาะอยู่ตรง
โอ้โฮ
แล้วมาเคาะอยู่ตรงหัวนอน
อืม
พูดคำเดิมเลยครับ "มีใครอยู่ไหม
โอ้โฮๆ
มีใครอยู่ไหม?"
ๆ เออ ๆ ๆ ๆ
ผมนี่คือแบบอยู่ห้องนั้นไม่ได้อะ ผมต้องรีบแบบแอบ ๆ ออก แล้วไปนอนอีกห้องหนึ่งแทน
อ้อ
ซึ่งห้องนั้นอยู่ตรงข้ามกับห้องของผม เอ๊ย ห้องของพ่อแม่ผม
ครับ
ครับ อันนี้คือเรื่องสั้นเรื่องแรก เรื่องที่ สอง ก็คือเรื่องกลิ่น เอ่อ เหตุการณ์ห่างกันไม่ถึง ส ไม่น่าถึงอาทิตย์นะครับ
ก็คือยังอยู่ในบ้านหลังเดิม
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมนอนเปลี่ยนห้องแล้วครับ เป็นห้องตรงข้ามนะครับเนาะ ผมก็นอนเหมือนเดิมนะครับ ตอนกลางคืนผมนอนไปแล้ว แต่ผมได้กลิ่นธูปอะ จนผมแบบมันแรงมากจนผมต้องตื่นอะ ผมก็ใครมาจุดธูปอะไรตอนนี้ ผมก็ลุกมาหาครับว่า อืม อาจจะมีแบบใครมาหน้าศาล เพราะว่าเยื้อง ๆ กับมันจะเป็นศาลนะครับเป็นศาลพระภูมิแบบใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ใช่ ผมว่า เอ๊ะ มีใครมาหรือเปล่า ผมก็เปิดผ้าม่านออกไป ไม่มีใคร แล้วไม่มีใครจุดธูปด้วย แล้วคราวเนี้ยมันเป็นเสียงแบบเคาะมาจากใต้พื้นไม้บ้านอะครับ แบบ ก๊อก ก๊อก ๆ ก๊อก ก๊อก ๆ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  ก๊อก ก๊อก ๆ ๆ ๆ อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมก็แบบบ้านนี้มันยังไงเนี่ย <chuckles>
เออ ๆ ๆ ๆ
ใช่ ผมก็ใจไม่ดีแล้วแบบก็ไม่คิดอะไรนะครับ ก็เลยแบบรีบนอน แต่แบบกว่า กว่าจะนอนได้ก็แบบเกือบตี ห้า ครับ เพราะมันเคาะไม่หยุดเลยครับ แล้วกลิ่นธูปก็แบบโหมกระหน่ำแบบเข้ามาในบ้านเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยครับ แล้วพอเช้าผมก็เลยแบบโทรหาป้าครับว่า "ป้า พอดีเบสอะเจอเรื่องแบบนี้อะ ป้าช่วยมาดูให้หน่อย" อะไรประมาณนี้
คุณป้าเป็นอะไร เป็นร่างทรงเหรอครับ?
ไม่ใช่ครับ ป้าผมเขาก็เป็นปกติเนี่ยแหละครับ แต่แบบเขา เขาเป็นคน เขาเรียกว่าติดต่อบ้านหลังนี้ให้กับผมมาเช่า อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อา ๆๆ
ใช่ คุณป้าผมก็มาดู
ๆให้ดูให้ดูประวัติหน่อย
อา ใช่ครับ ป้าก็บอกว่า ป้าก็ไม่รู้ เพราะเจ้าของเขาไม่ยอมบอกอะไร อย่างเงี้ยครับ ใช่ แล้วป้าผมก็มาเช็กใต้บ้านให้ เพราะว่าบ้านยกสูงอะครับเนาะ ใต้บ้านมัน มันสามารถเอาแบบของไปเก็บไว้อะครับ พวกไม้ พวกลังไม้อะไร มันสามารถเก็บไว้ใต้บ้านได้ อย่างเงี้ย ป้าผมก็แบบไปเช็กใต้บ้านให้ว่า เฮ้ย มันมีอะไรหรือเปล่า เงี้ย ก็ไม่เจออะไรนะครับ ไม้สักท่อนก็ไม่เจอ เป็นแบบพื้นเปล่า ๆ เลย ป้าผมก็ว่า ผมอะอาจจะคิดมากไป
อืม
ผมก็เลยแบบแต่ผมมั่นใจนะว่ากลิ่นธูปมันแรงมากผมก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคราวนี้พอตอนกลางคืนอีกคราวนี้ไม่ได้มาแค่กลิ่นธูปมันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าอะครับตามมาด้วยผมก็แบบไม่ไหวละย้ายอีกห้องแล้วกัน <chuckles> ใช่ผมก็เลยย้ายไปนอนอีกห้องก็เรื่องนี้ก็หายไปเลยครับพอผมย้ายห้องกลิ่นก็ไม่มานะครับ
อืม เออ ๆ ๆ ๆ แสดงว่าไอ้ห้องนั้นต้องมีอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่า?
ใช่ผมก็คิดแบบนั้นแหละครับแต่แบบเราเราถามเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ยอมตอบเงี้ยครับ
อะฮะ อืม
เขาก็แค่บอกปัดว่าไม่มีอะไรหรอกน่าอะไรประมาณเนี้ยครับไม่มีอะไรคิดมากอะไรพวกเนี้ยครับ
อือ ๆ ๆ ๆ อา ๆ ๆ
ใช่แล้วพอย้ายไปอีกห้องเรื่องต่อไปก็มาครับ
ว่า
เรื่องเรื่องเงาคือมันเป็นคืนลอยกระทงครับผมอะออกไปแบบลอยกระทงกับเพื่อนไปสนุกกับเพื่อนเงี้ยครับแล้วก็กลับมาประมาณเที่ยงคืนในจังหวะที่เรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์กลับเข้าบ้านของตัวเองอะครับ
อือๆ
ในจังหวะที่เลี้ยวโค้งจะเข้าบ้านนะครับไฟจากรถของเราส่องไปเห็นยายแก่ๆคนหนึ่งอะครับเขาหันหน้าเข้าไปทางบ้านของเราครับแต่เขายืนนิ่งมากเลยนะ
อันนี้คือเรา เราขับ กำลังขับรถเข้าบ้านเหรอ?
ใช่ครับ
แล้วก็ไฟ
บ้านผมมันบ้านผมเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรที่จอดรถอยู่หน้าบ้านนะครับ
แล้วพอเราขับรถเข้ามา พอจอดเสร็จปุ๊บ ยังไงไฟก็ต้องสาดเข้าบ้านถูกเปล่า?
ใช่ครับแต่
อา แล้วแล้วสิ่งที่เราเห็น
ผม
ก็คือเป็นคุณยายยืนอยู่
ใช่ครับผมไม่ได้เห็นหน้าเขานะเพราะเขาหันเข้าหาบ้านผมใช่แต่ด้วยทรงผมหยิกๆแล้วผมขาวๆ
หันหลัง อา หลังค่อม
ใส่ ใช่หลังค่อมใส่เสื้อแบบลูกไม้สีดำอะครับ
ๆ อะฮะ
แล้วก็ใส่แบบพวกผ้าซิ่น
เออ ๆ ๆ
ผมแบบไม่กล้าจอดรถที่บ้านนะครับผมขับเลยบ้านตัวเองอะ
อ้าว แต่ถ้าเกิดเป็นคุณยายตอนนั้น คืออาจจะเป็นคนข้างบ้านหรือเปล่า?
ใช่ครับแต่มันแปลกตรงที่เขาหหันหน้าเข้าไปตรงห้องที่ผมนอน
อุ๊ย เออ ๆ ๆ
ใช่ครับเขาหันหน้าแล้วถ้าเป็นคนปกติอะพอไฟส่องมาทางตัวเองเขาควรจะหันกลับมามองเราบ้างใช่ไหมครับ
เออ ใช่ ๆ ๆ ๆ แบบเฮ้ย
แต่อันนี้ไม่ไม่เลยครับเขาหันหน้าเข้าตรงห้องนอนผมอย่างเดียวเลย
ก็ยังยืนนิ่งอยู่อย่างงั้น ต่อให้เราสาดไฟไป
ใช่ผมเลยแบบทำทำเนียนอะขับรถเลยบ้านตัวเอง
โอ้ ขนลุกว่ะ เออ ๆ แล้วไงต่อ?
แล้วแบบผมก็เลยแบบวนนะครับวนกลับมาแต่ว่าไม่คราวนี้คือแบบจอดห่างๆบ้านนะครับแล้วก็ยืนมองอะ
ครับ
เขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โฮ
แล้วเขาก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยอะเขาหันหน้าเข้าบ้านผมอย่างเดียวเลย
เออ
ผมก็ไม่รู้ทำไงอะผมก็เลยต้องรอครับและในจังหวะที่ผมรออยู่ก็มีเด็กเขาเล่นประทัดกันอยู่นะครับเนาะเพราะว่าเป็นวันลอยกระทงผมก็เลยแบบโอเคงั้นก็อย่างน้อยก็มีเด็กอยู่แถวนี้
อา คิดว่าอย่างน้อยก็แบบมีคนน่ะ ไม่ ไม่ใช่ผีแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ครับในและในจังหวะที่ผมกำลังหันไปสนใจพวกเด็กๆอยู่อะครับประมาณสองนาทีมั้งครับหันกลับมาคุณยายคนนั้นก็หายไปแล้ว
เออ อ้อ
แต่ในความคิดเราอะเราคิดว่าเขาอาจจะไปอยู่ตรงมุมอื่นหรือเปล่า
เออ เขาอาจจะเดินไปหรือเปล่า สอง นาทีมันก็นานนะ ถ้าเขาจะเดินน่ะ
ใช่ผมก็เลยยังไม่กล้าเข้าไปในบ้านนะครับ
เออ
จนแบบรอครึ่งชั่วโมงครับว่าแบบโอเคไม่มีทีท่าคุณยายแล้วก็เลยแบบรีบบึ่งมอเตอร์ไซค์ครับจอดปุ๊บเดินรีบวิ่งเข้าบ้านเข้าไปตรงห้องนอนเลยแต่ว่าเนี่ยแหละครับในจังหวะที่ผมกำลังจะนอนนะครับผมก็ปิดไฟนะครับเนาะ
อา อื
แล้วก็นอนกำลังแบบมองเพดานเลยรถยนต์นะครับเขาเอ่อขับผ่านแบบบ้านผมอะไฟมันก็จะส่องนะครับเนาะในจังหวะที่ไฟมันไฟหน้ารถของเขาอะสาดส่องเงาอะมันสะท้อนขึ้นบนฝ้าเพดานห้องผมทรงนั้นเลยครับเป็นทรงแบบร่างคุณยายเลย
อุ้ยเดี๋ยวแล้วถ้าเกิดสะท้อนเข้ามาจากทางกระจกแสดงว่าคุณยายก็ต้องอยู่หน้าบ้านน่ะดิ
ไม่ครับห้องบ้านผมมันเป็นตัว L อะครับ
ตัว L อ่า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 
จากห้องใหญ่คือช่วงหัวเอยช่วงช่วงแรกของตัว L นะครับนะตอนนี้ผมย้ายจนสามห้องจนมาอยู่ตรงที่มันเป็นหางของตัว L อะครับ
อ่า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 
แล้วตรงที่ว่างของตัว L ก็คือลานจอดรถแล้วพอผมจอดแค่มอเตอร์ไซค์อะครับมันไม่มีรถยนต์ไปบังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเขาไฟมันฉายไอ้ไฟมันสาดมามันก็เลยฉายเป็นเงาแบบกระทบขึ้นฝ้ามาเลยครับ
อ๋อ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 
แต่ที่น่าแปลกนะครับบ้านผมมันยกสูงนะและเงาคุณยายเขาสูงขนาดนั้นได้ยังไง
โอ้โห อืม เออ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 
เพราะจากส่วนสูงตอนที่ผมขับผ่านอะหัวคุณยายเขาอะยังไม่ถึงราวกระจกผมเลยอะ
เออ
แต่เงาที่สาดเข้าใจไหมครับรถมันไม่ได้โดดเตี้ยจนแบบเสยขึ้นอย่างเงี้ย
ส่องจากเออส่องเสยขึ้นใช่ใช่
ใช่แต่อันนี้คือเงามันแบบครึ่งตัวเลยครับ
หุยน่ากลัวว่ะ
ใช่ผมหลังจากนั้นผมก็เปิดไฟนอนตลอดเลยครับประมาณสองปีได้ครับ
โอ้เข้าใจได้เข้าใจได้เฮ้ยเองเล่าค่อนข้างน่าสนใจว่ะเอาเอาอย่างนี้อีกสองเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นตอนอายุเองเท่าไหร่บ้างนะ
อ๋อครับผม เอ่ออีกเรื่องหนึ่งเกิดใกล้ๆกันเลยครับมีมอต้นและอีกอันคือมอปลาย
อืมไหนไหน part สอง part เนี้ยมันมันมามันมาแบบครึ่งชั่วโมงละแล้วเดี๋ยว
ได้
part หน้าเองมาต่อกับพี่ในสัปดาห์หน้าต่อสัปดาห์หน้าแน่นอนคุณเบสคุณคุณเป็นคนเล่าที่น่าสนใจมากเลย
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่โทรไปแล้วกันนะครับโอเคครับผมครับ
ครับผม ครับ
เฮ้ยคุณผู้ชมมันไม่ได้ว่ะคือผมจะหาคนเล่าที่มันน่าสนใจแล้วแบบกินระยะเวลานานขนาดนี้มันรวม อี พี นึงมัน สี่สิบห้าสิบนาทีมันไม่ได้ใครที่อยากติดตามนะครับ อี พี หน้าสำหรับคุณเบสอีกสองเรื่องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวนี้เจอกันสัปดาห์หน้าแน่นอนครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> สดๆร้อนๆไม่มีคำเตรียมไปแล้วปุ๊บ